สวัสดีนะคะทุกคนนะเดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกนะคะ แล้วก็เราจะใช้ด้วยนี่นะคะตัว Diamondwow นะคะ เราจะมาดูกันนะว่าเวลาที่เขานะคะ ออกแดดแล้วนั้นนะเราจะเป๊ะปังเวอร์นะคะแล้วก็จะเบลอรูขุมขนได้ดีขนาดไหนชัดขนาดไหนแจ่มแจ๋วขนาดไหนนะคะแล้วก็จะสวยมากขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวทำให้ดูนะคะขออนุญาตตกแป๊บหนึ่งนะแล้วเดี๋ยวเราก็จะออกไปข้างนอกกันโอเคไหมนะคะ อันนี้ที่นะคะก็จะใช้เป็นเบอร์ 02 เนาะทุกคนนะคะ เห็นไหม กันน้ำนะคะ กันแดด กันเหงื่อนะคะ กันน้ำเข้าและกันน้ำออก โอเคไหม เนียนใสมากเป๊ะเวอร์มากนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ว่าตอนที่นะคะ ออกเจอแดดแล้วนะคะ เขาจะเป็นแบบไหนอย่างไรบ้าง โอเคไหมคะ กับนี่ค่ะ Diamondwow เดี๋ยวเจอกัน ค่ะวันนี้นะคะเรามาถึงที่สวนสาธารณะแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่านี่แสงนะคะ ตกกระทบ เห็นไหมเห็นไหมหน้าวาวไหมคะ หน้าวาวมาก โอเคนะคะ ต่อไปเราจะมาจัดตรงนี้ค่ะนะคะ เราจะมาดูกันว่ากันน้ำกันแดดกันเหงื่อได้จริงหรือเปล่าทุกคน ทุกคนค่ะเดี๋ยวเราขอเบาหน่อย นี่ คุณผู้ชมทราบว่า
ชัดเจนแล้วค่ะ
ชัดไหมคะ นี่นะคะ กับ Diamondwow เมื่อกี้ เราตบข้างหน้าทุกคน